พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นมัตถุรัตนัตยสสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธนรสีตีโลกเชษฐ์มเหติศักดิ์ ชยันตโคดมบรมศาสดา อนาวรญาณ หลวงพ่อปู่พระประธานภายในพระอุโบสถวัดชนะสงครามแห่งนี้ หลวงพ่อปู่ขอรับ บัดนี้เกล้ากระผมได้มานั่งอยู่ในที่เดิม สมัยนั้นที่ออกมาจากการอุปสมบทเป็นนาคหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ สำเร็จแล้วในอุปสัมปทาวิธี เกล้ากระผมก็กลับมาที่วัดชนะสงครามนี้ และตรงเข้ามาที่พระอุโบสถวัดชนะสงครามนี้ทันที ได้ก้มกราบนมัสการหลวงพ่อปู่ด้วยความเคารพนอบน้อม พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ว่า ขอให้เกล้ากระผมได้อยู่ในพระศาสนาของพระบรมศาสดาไปตลอดกาลยาวนาน หากมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้น ขอให้เกล้ากระผมได้มีสติปัญญาสามารถก้าวผ่านอุปสรรคปัญหานั้นไปได้ และบัดนี้อุปสรรคปัญหาก็ได้เกิดขึ้นแก่เกล้ากระผมแล้ว เกล้ากระผมก็เชื่อว่าได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นมาได้เป็นอย่างดี ด้วยการที่ได้เจริญภาวนาทำกรรมฐานในตลอดเวลา 30 วันที่ผ่านมานั้น อย่างต่อเนื่อง อาจจะเว้นไปเป็นบางวัน เพราะมีกิจธุระบางอย่าง เช่นทำงานก่อสร้างเป็นต้น แต่ก็รักษากิจของการที่เจริญภาวนาทำกรรมฐานมาอย่างสม่ำเสมอ เกล้ากระผมได้มาปรากฏอยู่เบื้องหน้าของพระพุทธนรสีตีโลกเชษฐ์เมธิศักดิ์ ชยันตโคดมบรมศาสดาอนาวรญาณ หลวงพ่อปู่นี้อีกครั้ง ถึงวันนี้เกล้ากระผมก็ยังมีความมั่นใจว่าตนจะอยู่ในพระศาสนาของพระบรมศาสดาได้เป็นเวลายาวนาน ถึงกับได้บอก หรือเขียนบอก สาธุชนชาวพุทธทั้งหลายเอาไว้อยู่หลายครั้งว่า อุรังทัตวาพุทธศาสเน ข้าพเจ้าขอถวายอกในพระพุทธศาสนา เพื่อที่จะได้เผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ประพฤติปฏิบัติธรรม ทำตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ สนองพระเดชพระคุณพุทธบัญชาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่จะประพฤติพรหมจรรย์ให้เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขและเกื้อกูลแก่ผู้ชนทั้งหลายได้ วันนี้เกล้ากระผม ได้ผ่านอุปสรรคปัญหานั้นเหล่ามาแล้ว ขอกราบลา พระพุทธนรสีติโลกเชษฐ์เมธิศักดิ์ยันตโคดมบรมศาสดา อนาวรยาน จากไปในเวลานี้ กระผมรู้สึกมีความซาบซึ้งใจ ในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ในเทวดา ที่ช่วยปกปักรักษากระผมมาเป็นเวลายาวนานจนกระทั่งรอดปลอดภัยในเวลานี้ จึงขอกราบลาหลวงพ่อปู่ไปณโอกาสบัดนี้